วันนี้นะครับน้องฉัตรจะมาแนะนำตัว Show Glow Highlighter Palette ตัวนี้จาก Brow It by น้องฉัตรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราเปิดกล่องมาด้านในก็จะเจอกับ packaging นะฮะสี Pink Girl หรูหรานะครับ แบบนี้นะครับ และเราก็จะเปิดกล่องด้านในนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามีทั้งหมด 4 สีนะครับ สีแรกก็คือสีขาวมุก สีที่2นะคะเป็นสีชมพูหน้าแก้ม สีที่3นะครับเป็นสี glow นะฮะเป็นสีออกทองทองนะครับ ให้ผิวดูเขาเรียกว่าดูใสขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นธรรมชาติ และสีที่ 4 เราสามารถลงเป็นบล็อกตาได้ เดี๋ยวน้องฉัตรจะลองจุดนะฮะสีแรกให้ดู เอาแค่ปลายจมูกก่อนนะ สีมันจึ้งมาก ตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบคือขึ้นเลย แต้มปุ๊บคือแบบหัวปังเลยเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นพอเราแต้ม 2 จุดบริเวณจุดที่ 1 คือปลายจมูก จุดที่ 2 คือบริเวณช่วงหัวตานะครับ เราก็จะใช้นิ้วนะฮะเกลี่ยไฮไลท์ที่เหลือออกก่อน แล้วก็ค่อยๆนะครับ ใช้นิ้วเกลี่ยไฮไลท์นะครับ ให้มันดูกลืนกับผิวเพิ่มมากขึ้น แบบนี้นะครับ บริเวณมุมปากนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มมุมปากให้สวย เราก็สามารถใช้ไฮไลท์ตัวนี้นะครับ แต้มได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยขาวขนาดไหนขาวอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูความขาวกัน ขาวของเขาคือขาวมาก คือมันจะเป็นขาวนวลๆมันจะไม่ใช่ขาวจั๊วเพราะว่าขาวจั๊วเราจะไม่เอามาทำเป็นไฮไลท์เพราะมันจะเทานะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ปาดบนแขนของฉัตรกันว่า เห็นไหม คือสีแบบสวยมากนะครับ อันนี้คือสีที่ 1 สีที่ 2 คือหน้าแก้ม เดี๋ยวเราจะมาปัดหน้าแก้มให้ดูนะฮะ เราจะใช้แปรง Brow It นะครับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งใส่อยู่ในซองแบบนี้นะครับ มาปัดหน้าแก้มนะครับ ก็คือใช้ฝั่งหัวเล็กเนาะในการปัดแก้มตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นสี มันจะออกเป็น feel แบบชมพูละเลื่อหน้าแก้มนะครับ เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม พอปัดแล้วเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีความสะท้อนนะครับ เหมือนผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำคือมันจะเป็นชมพูที่มันไม่ได้ดูชมพูจ๋าแต่พอเวลาหันไปกึกกักกึกกักนิดหน่อยนะฮะก็จะเห็นเลยว่าผิวมันมีความสะท้อนของแบบ สี pigment ชมพูนะครับ เราก็จะปัดที่หน้าแก้มสองข้างแบบนี้นะครับ และตัวนี้เนี่ยคือปัดลงไปที่ผิวนะฮะจะรู้ได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ใครที่แต่งหน้ามาแล้วมันเป็น matte matte จนเกินไป รู้สึกว่าหน้าเป็นแป้งๆจนเกินไป ใช้ตัวเนี้ยปัดลงไปเลยบริเวณที่หน้าแก้มก็จะเห็นความ กระจ่างใสของเจ้าตัว shimmer นะฮะเนื้อสีชมพูแบบนี้นะครับ และสีที่ 3 ใช้ยังไงตัวนี้นะครับ เราสามารถนำไปผสมได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดใครนะฮะนี่เลยอยากจะให้ผิวดูประกายทองๆเพิ่มมากขึ้น สามารถลงช่วงนี้ได้ เป็นเฉดนิดนึงเห็นไหมมันก็จะลิงก์กันเห็นไหมฮะ ลิงก์กันตัวนี้ก็จะมีความเป็นประกายทองและมาจบกับชมพูหน้าแก้มสวยมากตัวนี้ปัดโหนกแก้มสวยมากนะครับปัดลงไปที่โหนกแก้มแบบนี้เลยนะครับ อ่ะหลังจากนั้นสีสุดท้ายนะครับสีสุดท้ายตัวนี้นะครับเราแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อ pigment ที่พิเศษสุดเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อที่มันมีความฉ่ำน้ำนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองแปะไปที่เปลือกตาให้ดูป้ายไปเลยปื๊ดหนึ่ง ดูสิคุณผู้ชม นี่แล้วก็เกลี่ย เดี๋ยวให้น้องลืมตาดูจะเห็นได้ว่าเปลือกตาคือสวยมาก ดูสิ เห็นไหมอีกข้างหนึ่งนะฮะ เราก็จะป้ายเจ้าตัว highlighter ตัวนี้อันนี้เรียกว่า highlighter นะไฮไลท์คือทำให้มันดูนูนขึ้นให้มันดูสว่างขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราจะมี palette contour ตัวนี้เป็น palette highlighter ข้อควรระวังคือเวลาเก็บในกระเป๋าของเขาเนี่ยคือควรที่จะไม่เคลื่อนย้ายเขากระแทกแรงๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัว pigment ของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากดังนั้นนะฮะอย่าไปกระแทกโต๊ะแรงๆหรือว่าขนส่งแรงๆนะฮะดูแบบนี้นะ และอันนี้คือเราใช้สีที่ สีนี้แล้วใช่ไหมครับเราสามารถพิเศษเพิ่มสีขาวหัวตาได้มองด้านบนนะฮะ อันนี้เราใช้นิ้วแค่แตะๆเห็นไหม อันนี้คือใช้นิ้วอย่างเดียวเลยนะยังไม่ได้ใช้แปรงอะไรเลยนะ นี่ ดูสิ สวยมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้นะฮะเจ้าตัวแปรงนิดหนึ่งนะครับลงบริเวณช่วงเปลือกตาเพิ่มนะฮะโดยการใช้ highlighter สีที่3ลงบริเวณช่วง เปลือกตาเพิ่ม เห็นไหม มันจะเป็นสีที่ลิงก์กันหมดเลยแล้วสีมันไม่ได้เยอะจนเกินไปอ่ะลืมตา สวยมากนี่เป็นการแต่งหน้าใช้ highlighter อย่างเดียวเลยนะยังไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะ และยังไม่พอเท่านั้นนะครับโอ้โหคุณสมบัติขนาดนี้นะฮะหลายคนคงแบบว่าอุ้ยคงจะหลายพัน no จ้ะราคาดีมากนะครับอ่ะใต้ตา dolly eye นิดนึงสำหรับบางคนที่ไม่มี dolly eye อยากเติม dolly eye นะฮะเราจะใช้ตัวนี้ค่อยๆแปะ อ่ะยังไงล่ะ dolly eye ก็มานะฮะ dolly eye ก็มา อ่ะแต้มลงไปเลยบริเวณ dolly eye ผู้หญิงอะไรนะฮะแต่งหน้าแค่นี้ก็คือสวยแล้วนะฮะ แต่งหน้าโดยใช้ highlighter อย่างเดียวยังไม่มีอะไรเลยนะครับที่สำคัญนอกจากที่จะลงที่หน้าแล้วเรายังสามารถใช้ตัวนี้ในการปัดตัวให้มันเกิดความเป็นแบบว่าผิวประกายฉ่ำวาวออร่าได้นะครับผสมไปเลยอยากจะให้อมชมพูก็ผสมสีชมพูลงไปได้แบบนี้นะครับหรือบริเวณลำคอนะครับตรงไหนที่เราอยากจะให้มันดูผิวประกายเพิ่มมากขึ้นดูฉ่ำน้ำเพิ่มมากขึ้นเราก็สามารถนะฮะผสมปัดตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับก็จะสังเกตว่าผิวก็จะดู glow เพิ่มมากขึ้นดูสิ โหเหมือนผิวฉ่ำน้ำเลยอะตอนนี้คือผิวฉ่ำไปทั้งตัวแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ palette ตัวนี้เลยนะครับ Highlighter Brow It by น้องฉัตรนะครับสีสีคุ้มมาก